วันนี้เรามาทำเค้กมะพร้าวด้วยเนื้อชิฟฟ่อนกันนะคะ เนื้อชิฟฟ่อนก็คือการแยกไข่อะค่ะ แยกไข่แดงไข่ขาว เราจะใช้ไข่ไก่เบอร์สองนะคะ แยกไข่แดงไข่ขาวแบบนี้ค่ะ ห้าฟอง แพก เอ่อ แยกแล้วพักไปก่อนนะ แล้วเราจะมาร่อนแป้งเค้ก หนึ่งร้อย กรัม แป้งข้าวโพด ยี่สิบ กรัม ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา ร่อนรวมกันพักไว้เลยนะคะ แล้วเราจะใส่น้ำตาลทรายส่วนแรกนะคะ ห้าสิบ กรัม เกลือครึ่งช้อนชา เนี่ย คนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วเราจะตามด้วยน้ำมันพืชนะคะ หกสิบห้า กรัม แล้วไข่แดงที่เราแยกไว้ตะกี้นะคะ แล้วก็นมสด ตานกเหยี่ยว เก้าสิบ กรัม เราจะจะ เราจะใส่วานิลาไปหนึ่งฝานะคะ แล้วก็คนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันจนแบบหมดผงแป้ง แล้วก็ เนื้อเนียนนะคะ เราจะเรียกส่วนนี้ว่าส่วนของไข่แดงนะ ทีนี้เราจะมาตีไข่ขาวที่เราแยกไว้ค่ะ เราจะใส่ครีมออฟทาทาไปประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ เนี่ย ตีให้ เป็นฟองหยาบๆ แล้วเราจะค่อยๆใส่น้ำตาลทรายส่วนที่สอง เก้าสิบ กรัมนะคะ ค่อยๆใส่ไปนะคะ ค่อยๆใส่ไปจนหมดเลย แล้วเราก็ตีจนขึ้นฟูอะค่ะ ขึ้นฟูเป็นตั้งยอดอะค่ะ ไม่ต้องตั้งยอดแข็งมากนะ แบบ ตั้งยอดกำลังพอดีพอดีอะ แล้วเราจะเอาส่วนของไข่แดงนะคะ แบ่งใส่ประมาณสักสามรอบถึงสี่รอบนะคะ แล้วอันเนี้ยเราต้อง เร็วนะคะ คนให้เร็วและเบามือนะคะ คนให้เร็วและเบามือ ที่กุ้งบอกว่าให้ตั้งยอดไม่ต้องแข็งมาก คือเนี่ยถ้าเราผสมส่วน ถ้าเราตั้งยอดแข็งเนี่ย พอมาผสมตรงเนี้ยยากมาก มันจะไม่ค่อยเข้ากันและไม่ค่อยเนียนนะคะ มันจะเป็นฟองอากาศใหญ่ๆ เนี่ยเราก็จะล่อมไปจนหมดเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปหยอดใส่พิมพ์นะคะ ตอนนี้คุณต้องไปจุดเตาไว้ก่อนนะคะ วอร์มเตาไว้เลยนะคะ แล้ววันนี้กุ้งใช้ถ้วยขนาดเบอร์สามสองหนึ่งเก้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะโรยหน้าท็อปปิ้งด้วยมะพร้าวน้ำหอมเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ โรยหน้าด้วยเนื้อมะพร้าวเฉยๆนะ แล้วก็เอาเข้าอบที่ไฟประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา เปิดไฟบนล่างประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า นาทีถึงสามสิบ นาที หรือว่าจนกระทั่งเหลืองสุกอะค่ะ เพราะไฟแต่ละบ้านไม่เท่ากัน ถ้าชอบช่วยกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ